สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับเซลนนท์นะครับผมวันนี้ถ้าผมมาต้องมี item ดีๆมาเสนออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner 3.0V ปี 2010 นะครับตัวกลางที่เราเรียกว่าหน้ายักษ์นะครับผมหน้ายักษ์มีข้อดียังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปวิดีโอกัน แล้วก็ส่วนลดดีๆเดี๋ยวผมมีให้แน่นอนครับ มีรถ item อีก item หนึ่งนะครับเป็น item ดีๆ มานำเสนอนะครับผมตัวนี้เป็น Toyota 3.0V นะครับตัวนี้ยังไม่ full time นะครับเป็นตัวกลางของ Fortuner นะของไทย Toyota เขาปกติเนี่ย Toyota Fortuner เนาะเราจะเจอของเขาเรียกว่าหน้า Toyota ก่อนนะครับผมหน้า Toyota หน้าเดิม แล้วก็มันจะมาเป็นหน้ายักษ์ตัวนี้นะครับตัวกลางที่อยู่ตรงนี้ มันจะเป็น gen กลางที่ไล่ตั้งแต่ปี 09 จนถึงปี 2011 นะครับผมแล้วก็เป็น gen หน้าแชมป์เลย gen หน้าแชมป์ก็จะเป็นปี 2012 ถึงปี 2015 นะครับที่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะ ว่าในตัวรถมีอะไรพิเศษกว่ารุ่นปกตินะครับผมวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับของ Toyota นะครับขอบ 17 เป็นแม็กอลอยนะครับของ Toyota เขานะครับผมในส่วนของยางนะครับเป็นยาง Maxxis Bravo AT นะครับผมตัวนี้เป็นยางออฟโรดกึ่งออฟโรดดีกว่าอย่าใช้คำว่าออฟโรดเลยกึ่งออฟโรดนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าตัวกลางที่เขาเรียกว่ากระจังหน้ายักษ์นะครับกระจังหน้ายักษ์ตรงกลางนะครับผมโลโก้ของ Toyota ชัดเจนนะครับภายในนะครับภายในจะได้เป็นตัวรถ 7 ที่นั่งนะครับตัวรถ 7 ที่นั่งเบาะหนังสีเบจนะครับตัวรถจะเป็นตัวรถสีออกบอลทองนะครับซึ่ง เครื่องเสียงนะครับจะเป็นเครื่องเสียงของ หน้าจอทัชสกรีนของ Toyota เดิมจากโรงงานนะครับผม Air Auto นะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับผมแต่ตัวนี้มี Cruise Control แล้วด้วยนะตัวนี้มี Cruise แล้วนะครับตัวนี้มี Cruise แล้วนะครับพวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะครับเจ้าของเดิมคันนี้นะครับมีการบุนะครับเป็นกึ่งแต่งกึ่ง VIP ภายในนะบุหลังคาให้เป็นกึ่ง VIP ภายในเลยน่าใช้งานนะครับน่าใช้งาน เลขไมล์อยู่แสนกว่าโลนะครับผมเลขไมล์อยู่แสนกว่าโลสำหรับ Toyota 3.0V ปี 2010 คันนี้นะครับผมคันนี้ นะครับด้านในห้องเครื่องของคันนี้นะครับ Toyota 3.0V ปี 2010 หน้ายักษ์คันนี้ของเรานะครับผม น็อตฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้อง insert ให้ดูนะน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาน็อตเดิมเครื่องเดิมนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับเพจอยู่ที่เดิมคันหน้า left right อยู่ครบนะครับ ซ้ายขวาอยู่ที่เดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีการแกะการขยับใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้นะครับผมรับประกันคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับผมถ้าเจอลูกค้าตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินทุกกรณีครับมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทสำหรับ Fortuner 3.0V คันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็น Fortuner นะครับออกกรุงเทพแท้นะทะเบียนทรนะครับ3641กรุงเทพนะครับรถออกกรุงเทพแท้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับผมด้านในจะเป็นในส่วนของ นะครับ น็อตฝาเดิมนะครับฝาเดิมน็อตเดิมเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาจะมีบุกำมะหยี่ด้านบนหลังคาทำให้ดูเป็นแนว VIP มากขึ้นนะครับคันนี้เบาะ7ที่นั่งสไตล์ง่ายๆเลยครับพับเก็บง่ายไม่มีปัญหานะครับผมพับ3จังหวะนะครับ1 2 ยก 3 เก็บได้เลยนะครับสำหรับ Fortuner นะครับนี่ นะครับเก็บได้เลยนะ1 2 3 เก็บจบเลิกแยกย้ายแค่นี้ นะครับผม รักษาง่ายนะครับใช้งานง่าย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับแล้วก็มีชุดแต่งในส่วนของท้ายนี้ให้ด้วยนะชุดแต่งด้านท้ายนะครับทำให้ดูตัดกับตัวรถอะตัวรถมันเป็นสีน้ำตาลนะครับผมออกสีบอลทองก็จะมีตัวแต่งแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับ2จุดนะคันนี้นะ นะครับผมใครหาอยู่ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าผมมีส่วนลดอะไรให้รับประกันอะไรให้เดี๋ยวไปดูกัน
เป็นไงครับกับตัว Fortuner นะครับ 3.0V นะครับปี 2010 ดีเซลคันนี้ขับ 2 นะ ราคานะครับอยู่ที่ 579,000 บาท มาจากคลิปวิดีโอนี้เอาไปเลยครับ ราคาส่วนลด 30,000 บาท เหลือ 549,000 บาทนะครับผมกับคันนี้นะครับ บอกว่าดูมาจากคลิปวิดีโอที่นนท์รีวิวนะครับ เอาไปเลยส่วนลด 30,000 บาทนะครับ เหลือ 549,000 บาทนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมนะครับเซลนนท์นะครับเป็นตัวแทนของบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวแทนของฝ่ายขายผู้บริหารทุกท่านนะครับ 10 นิ้วนะครับขออวยพรให้คุณลูกค้านะครับกับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะสิ้นปี 2564 ปีนี้นะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ดูจากคลิปวิดีโอนี้ก็ขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับพบแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งไหนที่เป็นความทุกข์สิ่งไหนที่เป็นสิ่งไม่ดีก็ขอให้หมดสิ้นไปภายในปี 2564 ปี 2565 ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับพบแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับขอให้คุณลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ โชคดีมีชัยนะครับเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับทุกท่านนะครับทุกคนนะครับผมจากใจของป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ